วันนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณใช้หูฟังแบบไร้สายนะครับ แล้วคุณรู้สึกว่าใส่แล้วแบบว่าอยากจะได้หูฟังที่มันไม่เจ็บหู อยากจะได้หูฟังที่มันแค่เกี่ยวหูนะฮะ แล้วเรายังได้ยินเสียงคนรอบข้างอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ Baseus Bass BC1 นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหูฟังไร้สาย ซึ่งมาพร้อมกับ ดีไซน์แบบ Open Ear นะครับ ซึ่งตัวนี้ครับก็ทำให้คุณใส่สบายนะครับ มาพร้อมสี่ไมค์นะฮะ driver สิบสองมิลลิเมตรครับ สามารถใช้งานได้ สามสิบแปด ชั่วโมงด้วยกันครับ และก็รองรับการเชื่อมต่อกับแอป Baseus นะครับ ทำให้คุณสามารถใช้งานได้อย่างสบายใจ แล้วก็มีการปรับแต่งได้อย่างที่คุณต้องการเลยครับ การแต่งก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะคล้องหูแบบนี้นะครับ ซึ่งแม้ว่าคนที่ใส่แว่นอย่างเราเนี่ย มันก็จะไม่ได้ ลำบากอะไรเลยครับ เนี่ยวางเกี่ยวเกี่ยวหูตรงนี้นะครับ ที่อยู่ตรงหูผมก็คือ หูฟัง Baseus Bass BC1 ครับ เป็น Open Fit หูฟังที่ใส่สบายหู หลักร้อยเท่านั้นเอง แปดเก้าเก้า สนใจไปซื้อกันได้เลยครับ